สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตพลังงานให้กับชาวกรกฎประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็จะแบ่งเป็นภาพรวมพลังงานนะคะ การงานการเงินและตบท้ายกันด้วยความรักความสัมพันธ์ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมพลังงานให้กับชาวกรกฎนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ คิงดาบ สิบดาบ เจ็ดดาบ ใต้สำรับห้าเหรียญ ก็มีความรู้สึกว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาสำหรับชาวกรกฎ เป็นปีที่ค่อนข้างหนัก แล้วก็บางคนรู้สึกว่ามันมีอุปสรรค มันมีเรื่องราวที่ทำให้เราจะต้องฝ่าฟัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเราฝ่าฟันมันมาอย่างเดียวดาย แล้วก็เหน็บหนาวนะคะ แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดปีมาด้วยโอกาสใหม่ๆ สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าท้อแท้ใจ รู้สึกว่ามันสิ้นหวัง รู้สึกว่ามันเหน็บหนาว รู้สึกว่ามัน มันเหมือนเราเคว้งคว้าง ปีนี้จะเป็นปีแห่งการได้รับโอกาสใหม่ๆ ก็รู้สึกว่าโอกาสเนี้ยเป็นโอกาสที่เราไม่ได้คาดคิดคาดหวังมาก่อน อาจจะมาจากคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมาจากสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังอะว่ามันจะว่ามันจะสร้างโอกาสให้เราได้ ทีนี้หลังจากที่เราได้โอกาสใหม่ๆแล้วเนี่ย เราค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นตั้งใจมากๆเลย เป็นปีแห่งการลงมือทำ คิงดาบเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความสามารถเด็ดขาด เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าในช่วงกลางปีจะเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยนะ แต่ว่าเราพร้อมอะเราเต็มที่ เป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยแต่มันไปได้แบบ เออเขาเรียกไงดีอะ เรา เราตั้งใจเรามุ่งมั่น เรามี เรามีศักยภาพมากๆในช่วงกลางปี แต่ทีนี้ระมัดระวังนะ ความมีความรู้สึกว่าในบางคนอาจจะได้ไปทำงานใหม่ บางคนอาจจะได้รับ เอ่อ เสนองานใหม่ๆ หรือว่าบางคนอาจจะไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ ทีนี้ระมัดระวังในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนิดนึง หรือว่าคนที่อยู่แวดล้อมเรา อาจจะมีบางคนที่ก็ไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกไงดี ไม่ได้จริงใจกับเราสักเท่าไหร่นัก อืม แล้วก็อาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งบางอย่างให้กับเรานะคะ ก็รู้สึกว่าใน ในเรื่องของตัวเราเองอ่ะค่อนข้างดี แต่ในเรื่องของคนรอบข้าง สังคมรอบข้าง เพื่อนร่วมงาน หรือว่าเพื่อนคนรู้จักรอบๆตัวเราอ่ะ อาจจะมีคนที่ไม่ประสงค์ดีกับเราสักเท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวกวางขอดูนิดนึงนะ อืมแต่สุดอู้แต่โอ้ย พลังงานสวยมากตอนแรกก็เห็นสิบดาบก็เลยจะขยายให้ความรู้สึกว่า เราตัดสินใจได้ที่เราจะไม่สนใจพลังงานแย่ๆที่ไม่ว่าจะเป็นคน toxic เป็นคนที่ไม่จริงใจกับเราเราตัดจบได้หรือบางคน อาจจะ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีนัก ที่ไม่จริงใจไม่ไม่เต็มที่กับเราอะ ไม่ได้ อืมเขาเรียกอะไรเนี่ยไม่ได้ตรงไปตรงมากับเราขนาดนั้นเราตัดสินใจจบ มันเจ็บนะก็รู้สึกว่าตอนแรกตอนที่เรา อาจจะเป็นคนรักก็ได้นะเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมงาน ตอนแรกที่เราตัดเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีความผูกพันกันเนาะมันมีความรู้สึกเจ็บนะเราไม่อยากที่จะเสียเขาไปแต่ เราเราตื่นรู้แล้วว่า ถ้าเรายังอยู่ตรงนั้นน่ะมันจะไม่ได้อะไร เราจะมีแต่เสียแต่หลังจากที่เราได้จบตรงนั้นแล้วอ่ะมันเป็นการเริ่มต้นใหม่มันมีพลังงานของสองถ้วยไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เองก็ได้หรือเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงาน ครอบครัวเพื่อนฝูงสังคม คนที่เรากำลังจะได้ไปเจอใหม่ เป็นสิ่งที่ดีกว่าแล้วมันนำพาเราคือมันเหมือนกับว่า ถ้าเรามีเพื่อนดีมีมิตรที่ดีอยู่ในสังคมที่ดีหรือมีความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ คือตัวเราอ่ะเก่งอยู่แล้วเราพร้อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารอบข้างเราดีอ่ะมันไปได้ไกลมากๆแล้วก็เรากำลังจะประสบความสำเร็จนะ ทั้งเรื่องของทรัพย์สินเงินทองบางคนที่ต้องการการแต่งงานเป็นครอบเป็นครัวเนี่ยมีสัญญาณที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าใครที่เคยจมอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถ้าเราตัดสินใจ ตัดจบออกมาได้นะแล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะใช้เวลานิดนึงมันอาจจะไม่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วขนาดนั้นเพราะความมองว่าชาวกรกฎเองอาจจะใช้เวลาจนถึงสิ้นปีด้วยซ้ำ ถึงจะตัดสินใจได้เนาะแต่พอตัดสินใจได้แล้วเนี่ย มันคือเป็นโอกาสใหม่อะที่ที่จะทำให้เราได้ได้เจอสิ่งที่ดีกว่าแล้วมัน มันคุ้มค่ามันคุ้มค่ามันล้ำค่ากว่านะคะ ทีนี้เรื่องของการงานอู้ เมื่อกี้มีคิงดาบนี่ควีนดาบก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลา <laughs> เป็นช่วงเวลาที่มันปีทองแห่งการทำงาน เรารู้สึกว่าเรามั่นใจอะเรามีความมั่นใจเรามีเรามีศักยภาพแต่ระมัดระวังนิดนึงพลังงานค่อนข้างแข็ง ก็รู้สึกว่าตัวเราอาจจะมีความตรงไปตรงมาแล้วก็ มันจะดูเออเขาเรียกไงดีดูไม่ได้ดูไม่อ่อนอ่ะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างดีมากๆแล้วก็ ในช่วงที่เราโฟกัสกับตัวเองเราค่อนข้างจะมี เรามีสมาธิแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องจัดการแต่ว่าเราเราจัดการมันได้ดีนะคะในเรื่องของการเงิน เรื่องของการเงินเนี่ยคือก็รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีของโอกาสใหม่ๆจริงๆนะ แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงว่าโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาตรงเนี้ย มันอาจจะยังไม่ได้ ตอนแรกเนี่ยมันดูเหมือนน่าสนใจ แต่พอเราได้ลองไปหยิบไปจับไปทำมันเนี่ย มันมันค่อนข้างล้มลุกคลุกคลานในช่วงแรก แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ด้วยความฉลาดของเราอีกแหละ มันก็จะประสบความสำเร็จแต่ก็ต้องบอกว่าเผื่อใจเอาไว้บ้าง เพราะว่าในช่วงกลางปีเนี่ย ก็รู้สึกว่ามรสุมทุกอย่างของชาวกรกฎเนี่ยจะ ค่อนข้างเข้ามาในช่วงกลางปี มันจะเป็นบททดสอบอะถ้าเราผ่านไปได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิต ความรักความสัมพันธ์เรื่องการงานหรือเรื่องการเงินเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราผ่านผ่านช่วงเวลาตรงนั้นไปได้เนี่ย ทุกอย่างมันก็คือจะราบรื่นแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่เราต้องการ ทีนี้เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นปีแห่งโอกาสจริงๆ ก็รู้สึกว่าบางคนอาจจะ ถ้าใครที่ถ้าพูดถึงคนโสดก็แล้วกัน มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ เป็นคนที่อายุน้อยกว่า ไม่ว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่คนที่เราไปเจอเนี่ยจะมีความเป็นเด็ก บางคนอาจจะเจอกันผ่านสายงาน แต่ในตอนแรกที่เราเอ่อเริ่มรู้จักเนี่ยเรายังไม่ค่อยกล้าเปิดใจ แล้วค่อนข้างกลัว บางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีนี้คนที่มีคนคุย ก็มองว่าคนที่มีคนคุยอ่ะ จะ เราอาจจะเริ่มมีความเครียด เพราะว่ามันเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้า มันมันเคยเป็นคนคุยเจาะแจ๊ะยังไง มันก็ยังเป็นเจาะแจ๊ะแบบนั้น เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าการให้และได้รับเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกัน เราอาจจะ เราอาจจะเริ่มมองหาความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนกว่า มั่นคงกว่า แล้วก็ดูมันเท่าเทียมกว่า เพราะฉะนั้นกับคนเก่าๆที่เคยคุยในช่วงปี หกหก เราอาจจะตัดสินใจ เออ ก็รู้สึกว่าเราอาจจะตัดสินใจ move on จากคนเหล่านั้น แล้วก็เหมือนกับ กลับมาอยู่กับตัวเองดีกว่า หรือว่ามาหาความสัมพันธ์ใหม่ๆดีกว่า ทีนี้คนมีคู่เนี่ยมันมีสัญญาจริงๆนะ คือบางครั้งคนมีคู่ถ้าเกิดว่า เนี่ย คือถ้าเกิดว่าใครที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บางคนอาจจะตัดสินใจตัดจบ เพราะว่ารู้สึกว่ากลับมารักตัวเองดีกว่า เพราะว่าความสัมพันธ์เดิมที่มีอ่ะ มัน มันมีความคลุมเครือเยอะ แล้วก็มัน มันมีหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ มันไม่มั่นคง มันไม่ปลอดภัย มันมีแต่คำถาม แล้วก็ ถ้าเกิดเราตัดจบมาได้นะ โอกาสที่เราจะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ นี่ หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ไนท์ถือถ้วย แล้วก็สามไม้เท้า ถ้าเราตัดสินใจได้นะ ที่จะเดินไปข้างหน้า กับ กับตัวเองอะ คือไม่ได้หมายความว่ากระโจนไปหาคนใหม่ก่อน แต่ว่า พอเราตัดสินใจได้อะ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทันทีเลยนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆสถานะ แล้วก็ทุกๆมิติของชีวิตของชาวกรกฎนะคะ ขอให้เป็นปีที่โชคดีสดใสนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปความรักประจำเดือนนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ